สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จิ๊กมาภูมิใจนำเสนอเจ้าคันนี้เลย Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเจ้าคันนี้เป็นยังไงนะคะ ตามจิ๊กมาชมกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูเจ้าคันนี้เลยนะคะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะ ยังไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัวรังผึ้งนะคะ ก็สีดำเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวตัวโลโก้นะคะ เป็นสีโครเมียมใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอ่าถัดมานะคะ จะไฟนะคะ ไฟก็ไม่เหลืองไม่ดำนะคะ คันนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้ แต่ว่าลูกค้าหายห่วงได้เลย เดี๋ยวจิ๊กติดเพิ่มให้ได้นะคะ อ่าไปดูรอบข้างคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับรอบข้างของเขานะคะ เริ่มจากล้อกระทะเลยนะคะ ล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ดอกยางยังอยู่ครบนะคะ แถมยังไม่พอนะคะ ได้ยางใหม่ปีใหม่ไปเลยนะคะ ลูกค้า อ่ากระจกของเขานะคะ ด้านกระจกกันบ้างนะคะสำหรับกระจกของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย ตัดกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะคะ นี่ หาหายากมากๆเลยนะคะ ที่กระจกตัดกับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมตัว เจ นะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ แนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เจ้า Toyota Revo คันนี้เลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อยากทราบราคากันยังลูกค้า ราคาเจ้าคันนี้นะคะ ไม่ถูกไม่แพงกำลังดีนะคะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังนะ ไม่ต้องคุยกันเลย ไม่รถของเรานะคะ ไม่มีสวมซากนะคะ ไม่มีชนหนักแล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ อ่า ด้านหลังของเขาก็จะประประมาณนี้เลย ตัวโลโก้นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ตัว back liner นะคะ ก็ได้ใหม่เลยนะคะ ใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยนะคะ ลูกค้า เหมือนได้รถมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน จิ๊กไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้าสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆดุๆแบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เปิดฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้หมดเลยนะคะ แถมยังไม่พอนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ อ่าถัดมาของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารีโวตอนเดียวคันนี้ ลูกค้าสนใจไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ ติ๊กเปิดจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เรื่องไม่ผ่านติ๊กยินดีคืนจองให้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง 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 นะคะ ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ติ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ติ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ